สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงโรนัลโดนะครับหลังจากที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็กลายเป็นประเด็นทุกรอบเลยนะครับแล้วมันมีประเด็นอะไรบ้าง คลิปนี้เราจะพามาดูกันนะครับเริ่มแรกนะครับที่เป็นประเด็นเลยก็คือในงาน glob soccer awards นะหลังจากโรนัลโดรับรางวัลนะครับก็ได้ถูกถามถึงระดับของลีกซาอุตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไง โดยโรนัลโดก็ได้ตอบว่าระดับตอนนี้เหรอพูดตรงๆนะผมคิดว่าลีกซาอุดิอาระเบียไม่ได้แย่ไปกว่าลีกเอิงตามความคิดเห็นของผมในลีกฝรั่งเศสเนี่ยมีแค่2หรือ3ทีมที่มีระดับดีในลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการแข่งขันสูงกว่าใครจะพูดอะไรก็ได้นี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมผมเล่นอยู่ที่นี่มา1ปีแล้วดังนั้นผมรู้ว่ากำลังพูดอะไรผมคิดว่าตอนนี้ลีกของซาอุดีกว่าลีกของฝรั่งเศส ตามนั้นนะครับที่โรนัลโดตอบแบบนี้อยู่ไทยเขาเรียกอยู่เป็นนะครับแต่ถ้าอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ไม่ได้ <laughs> โอ้แฟนบอลฝรั่งเศสเนี่ยบอกเลยอย่าไปมีปัญหาด้วยนะครับตามจองล้างจองผลาญอย่างเช่นเมสซี่เนี่ยตามไปยันเมกาเลยนะ ตรงจุดนี้นะครับที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาก็คือทำไมต้องเป็นลีกฝรั่งเศสถ้ามองในมุมที่แบบเป็นประเด็นเลยนะก็เฮ้ยเป็นเพราะเมสซี่หรือเปล่าเมสซี่เคยเล่นให้กับลีกฝรั่งเศสก็เลยอยากจะเปรียบเทียบกันแล้วบอกว่าเหนือกว่าซึ่งโรนัลโดก็ไม่เคยเล่นให้กับลีกฝรั่งเศสด้วยนะครับเคยเล่นแต่ลีกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนแล้วก็กอโชเซเรียอิตาลีแล้วจู่ๆมาให้สัมภาษณ์ถึงลีกฝรั่งเศสมันก็ทำให้อดคิดไม่ได้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้โรนัลโดก็เคยเปรียบเทียบในลักษณะนี้เนาะแต่เป็นการเปรียบเทียบซาอุกับลีกของโปรตุเกสซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะเขาเคยเล่นให้กับลีกโปรตุเกสใช่ไหมแต่นี่จู่ๆมาฝรั่งเศสเลยมันก็นั่นแหละครับเป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมพูดถึงในมุมที่แบบเฮ้ยโรนัลโดจะข่มจริงๆนะครับถามว่าแบบนี้เมสซี่สะทกสะท้านไหมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหลังจากที่เมสซี่ได้บอลโลกแล้วเนี่ยก็คือเมสซี่พอแล้วครับทุกอย่างที่เขายังเล่นทีมชาติเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะลิ้มรสการลงเล่นในฐานะแชมป์โลกเนาะแค่นั้นแล้วหลังจากที่ชัวร์ๆเลยเขาไม่อยู่กับเปเชเนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าในโซนนี้เนี่ยถ้ายังอยู่ต่อนะก็อยากจะไปแค่บาร์ซ่าเท่านั้นอันนี้คือในโซนยุโรปนะพอชัดเจนแล้วว่าเอ้ยบาร์ซ่ายังไม่พร้อมที่จะดึงเขากลับนะครับก็มีข่าวว่าเอ้ยไปเอาเฮลาแน่นอนนะครับสื่อตอนนั้นก็คือโถมไปทางนี้อย่างเดียวเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับข้อเสนอเนี่ยถ้าไปก็จะได้แบบค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกเนาะแล้วอัลฮิลาลก็เป็นทีมที่แบบแกร่งมากๆนะครับในลีกซาอุเมสซี่ไปเนี่ยได้ทั้งเงินมหาศาลเหนือกว่าโดแล้วอัลฮิลาลก็อยู่เหนืออัลนัสเซอร์ของโดอีกตอนนี้นะเห็นไหมครับถ้าเกิดเมสซี่ไปเนี่ยเขาเหนือหมดเลยแต่เมสซี่เลือกที่จะพอละกูไปหาความสุขดีกว่าไปอินเตอร์ไมอามี่นั่นแหละครับเมสซี่ย้ายทีมแบบนี้ก็สวนหน้าสื่อทุกสื่อเลยจริงครับ อันนี้คือพูดในมุมมองที่แบบถ้าเกิดโดอยากจะพูดแบบข่มเมสซี่จริงๆนะก็ต้องบอกเลยว่าทำอะไรเขาไม่ได้นะเพราะว่าเมสซี่พอแล้วครับเขาไม่อยากจะขับเคี่ยวอะไรแล้วนะครับเขาแค่อยากจะ enjoy ในช่วงท้ายของอาชีพแค่นั้นอันนั้นคือพูดในมุมมองนี้นะถ้าเกิดอยากจะข่มกันแต่ถ้าเกิดมาดูในบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดจริงๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่เขาพูดถูกนะก็คือในลีกเอิงเนี่ยมีแค่ 2-3 ทีมที่อยู่ในระดับดีเนาะเอาง่ายก็คือมีทีมที่แข่งขันกันน้อยแหละครับถามว่าจริงอย่างที่เขาพูดไหมก็จริงนะครับคือถ้าพูดถึงลีกเอิงเนี่ยทีมแรกก็คือเปเชเนาะเป็นเจ้าอยู่แล้วรองลงมาใครครับที่พอนึกออกก็โมนาโกอ่ะมาร์เซยนี่ชื่อชันแบบเป็นคู่อริกับเปเชเนาะแต่ฟอร์มช่วงหลังก็ออกทะเลหน่อยนะครับหล่นลงไปกลางตารางเลยอันดับ7อันนี้ก็เห็นด้วยกับโดนะครับที่บอกว่ามีทีมแข่งขันกันน้อยเนาะแต่ตรงที่โดบอกว่าลีกซาอุเนี่ยดีกว่าลีกฝรั่งเศสซึ่งผมก็ไปดูมาหลายๆคนก็บอกว่ามันยังเร็วไปไหมก็จริงอยู่ที่ซาอุเนี่ยดึงตัวสตาร์ดังมามากมายเนาะใช้เงินทุ่มมาแต่นักเตะส่วนมากก็เป็นนักเตะที่ผ่านพ้นช่วงพีคไปแล้วและถ้าเกิดพูดถึงความแกร่งนะครับหลายๆคนก็บอกว่าฝรั่งเศสก็ดูแกร่งกว่านะครับดูหลายๆทีมเลยครับอย่างเช่นเนช ช่วงหลังๆนี่ก็ขับเคี่ยวกับเปเชดูเดือดอยู่นะครับลิวส์ก็มีเบียดแย่งแชมป์กับเปเชอยู่ ต่อมาครับแลนส์ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมีตบอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วแบบอาร์เซนอลช่วงนี้ก็คือพีคสุดๆเนาะแล้วมีตบเซบีย่าด้วยนะครับนั่นแหละครับถึงแม้ว่าลีกเอิงเนี่ยจะขับเคี่ยวน้อยสุดใน5ลีกใหญ่ยุโรปแต่ก็ถือว่ายังขับเคี่ยวกันแบบสูงอยู่ดีอะถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกับลีกอื่นอะต่อมามาดูลีกซาอุกันบ้างสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเอ๊ะก็คือแบบหลายๆทีมอ่ะมีเจ้าของเป็นคนเดียวกันอ่ะแล้วแบบเจ้าของต้องแบ่งความรู้สึกยังไงอ่ะถ้าทีมของเขาเจอกันเองเงี้ยเฮ้ยทีมนี้ยิงเข้าเย่เฮ้ยทีมตรงข้ามยิงเข้าเฮ้ยแต่เป็นทีมเรานี่เย่อะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs> แล้วแบบทีมอื่นล่ะที่เจ้าของแบบไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นอ่ะจะอยู่กันยังไงคร่าวๆก็ตามนั้นนะครับกับเรื่องของลีกฝรั่งเศสกับลีกซาอุซึ่งก็แล้วแต่มุมมองของบุคคลเนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่เห็นแตกต่างกันโรนัลโดก็บอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะครับส่วนคนที่เห็นต่างก็มีมุมมองของตัวเองเหมือนกัน นั่นแหละครับประเด็นเกี่ยวกับลีกก็ประมาณนั้นนะครับต่อมาโรนัลโดก็ไปให้สัมภาษณ์อีกนะครับแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับบัลลงดอร์และฟีฟ่าเดอะเบสท์เนาะโดยโรนัลโดก็ได้กล่าวกับเรคคอร์ดว่า ผมคิดว่ารางวัลเหล่านี้บัลลงดอร์และฟีฟ่าเดอะเบสท์เนี่ยกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือในทางหนึ่งเราต้องวิเคราะห์กันทั้งฤดูกาลผมไม่ได้บอกว่าเมสซี่ไม่สมควรได้รับมันหรือควรจะเป็นฮาแลนด์หรือแม้แต่เอ็มบัปเป้ผมแค่ไม่เชื่อในรางวัลเหล่านี้อีกต่อไปและไม่ใช่เพราะผมได้รางวัล Globe Soccer นี่นะแต่สิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงตัวเลขบอกอยู่ตรงนี้และตัวเลขหลอกลวงไม่ได้และพวกเขาไม่สามารถแย่งรางวัลนี้ไปจากผมได้เพราะมันเป็นความจริงดังนั้นมันทำให้ผมมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะตัวเลขคือข้อเท็จจริงโรนัลโดเผยโอ้โหนั่นแหละครับให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ ไม่แปลกเลยครับที่จะเป็นประเด็นเนาะคือตอนแรกผมเห็นพาดหัวข้อสั้นๆหรือเห็นคลิปสั้นๆใน TikTok แหละเห็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะที่บอกว่าบัลลงดอร์กับ FIFA The Best เนี่ยสูญเสียความน่าเชื่อถือซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าเป็นประเด็นอะไรโรนัลโดก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นในมุมมองของเขาแต่พอมาดูแบบเต็มๆอ่ะ ไม่แปลกใจเลยครับที่จะเป็นประเด็นคือโรนัลโดเนี่ยพยายามที่จะแบบบอกว่า2รางวัลดังกล่าวเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วแล้วก็พยายามจะยก Globe Soccer Award ขึ้นมานะครับบอกว่าเอ้ยนี่แหละข้อเท็จจริงนี่ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมเท่าที่ไปไล่ดูมานะครับจากอินฟูของฝรั่งเนี่ยก็มีพูดอยู่2มุมมองนะครับส่วนหนึ่งก็ที่เป็นแฟนคลับโรนัลโดก็บอกว่าเอ้ยโรนัลโดพูดความจริงเขาพูดถูกต้องแล้วส่วนฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าโรนัลโดจะใช้วิธีนี้พยายามด้อยคุณค่าของบัลลงดอร์กับ FIFA The Best แล้วยก Globe Soccer Award ขึ้นมาซึ่งบอกเลยว่ามันน่าตลกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วบอกว่าจริงอยู่ที่2รางวัลดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นดราม่ากันเยอะแยะซึ่งมีมากสุดก็คือล่าสุดนะครับ FIFA The Best ที่โรนัลโดบอกว่าสถิติตัวเลขเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้ซึ่งในจุดนี้ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าโรนัลโดจะแซะตรงนี้แล้วแบบรางวัล FIFA The Best ใช่ไหมครับที่เป็นประเด็นก็คือฮาแลนด์เนี่ยสถิติดีกว่าเมสซี่นะครับแล้วเมสซี่ได้ยังไงนะครับก็เป็นประเด็นกันนะครับแต่ก็มีบางความคิดเห็นแชร์นะครับว่าไอ้รางวัล The Best ของ FIFA เนี่ย FIFA เป็นองค์กรสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเนาะคนลงคะแนนโหวตก็คือกัปตันทีมชาติโค้ชสื่อแต่ละประเทศแล้วก็แฟนบอลนะครับแต่ก็จะโฟกัสไปที่กัปตันทีมชาติแล้วก็โค้ชเนาะที่จะมีผลโดยเฉพาะกัปตันทีมชาตินี่แหละครับที่เป็นตัวตัดสินเมื่อคะแนนของที่1เนี่ยมันเท่ากันแล้วโรนัลโดบอกสูญเสียความน่าเชื่อถือคุณต้องคำนึงถึงทั้งฤดูกาลซึ่งมันก็กระทบถึงเหล่ากัปตันด้วยแหละครับที่โหวตให้เมสซี่นะครับแล้วแบบกัปตันทีมชาติที่โหวตให้เมสซี่ก็มีเอ็มบัปเป้เลวานดอฟสกี้บาเบเด้ลูกากูโมดริชซาร่าแฮร์รี่เคนดอนนารุม่าฟานไดชาก้าโอบลักพูลิสิตโหเหล่านี้แหละครับยังมีเยอะมากผมอยากเห็น react กัปตันทีมชาติเหมือนกันว่าจะสะดุ้งไหมหลังจากได้ยินบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดอยากเห็นเอ็มบัปเป้มากสุดแล้วล่ะครับจะมี react ยังไงผมว่ามีสะดุ้งอยู่แหละครับไอดอลพูดถึงการโหวตของตัวเองนั่นแหละครับหากมองในมุมมองของกัปตันทีมชาติรวมถึงโค้ชนะครับผลงานในทีมชาติเนี่ยต้องสำคัญในสายตาผู้โหวตนะครับอันนี้ความคิดเห็นแชร์มาตอนนี้อาร์เจนตินาคือที่1ของโลกและที่1ของโกปาอเมริกาด้วยฝีมือของเมสซี่เป็นส่วนสำคัญและแน่นอนครับบารมีของเขาชื่อเสียงฝีมือที่สั่งสมมานับ10ปีมันมีผลอยู่แล้วครับส่วนนอร์เวย์ไม่แม้แต่จะเข้ารอบยูโรนะครับนี่ก็น่าจะมีส่วนสำคัญในสายตาผู้โหวตนะนี่ก็คือหนึ่งความคิดเห็นนะครับสรุปสั้นๆนะครับรางวัล FIFA The Best ที่กลายเป็นประเด็นเนี่ยที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าผลประกาศมันไม่ถูกใจคนหลายคนเนาะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกชื่นชมรางวัลนี้นะคือพวกเขายึดตามผลโหวตครับคือเอาจริงๆนะถามว่าพวกเขาอยากให้เมสซี่ไหม ไม่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมครับเมสซี่ไม่แม้แต่จะมางานรางวัลอะแล้วแบบไม่มีคลิปมีอะไรแบบมาโชว์แบบเฮ้ยวันนี้ผมดีใจที่ได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยไม่มีเลยครับแล้วไม่แม้แต่จะโพสต์ดีใจลง Instagram หรือ IG Story เลยนะครับไม่มีเลยแล้วแบบตอนถ่ายรูปรวมกันถ่ายวิดีโอรวมกันก็เหมือนข้ามรางวัลนี้ไปเลยครับแล้วแบบถามใจคนจัดงานอะอยากจะเปลี่ยนไหมแน่นอนครับอยากให้คนอื่นอยู่แล้วนะครับที่มางานสามารถเอาไปโปรโมทไปโพสต์ต่อได้แต่ทำไงได้ครับเมื่อผลโหวตมันออกมาอย่างนี้ก็ต้องประกาศตามนี้เนาะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมนะก็ตามนั้นแหละครับสำหรับ FIFA The Best อาจจะไม่ถูกใจคนส่วนมากแต่เมื่อผลโหวตมันออกมายังไงก็ต้องตามนั้นเนาะส่วนบัลลงดอร์นะครับปีนี้ผมคิดว่าก็ค่อนข้างชัวร์นะก็เมสซี่อยู่แล้วอ่ะอาจจะน่าสงสารที่ฮาแลนด์มาตรงกับอันเนี้ยแต่ยังไงก็เมสซี่ครับปีนี้ฟุตบอลโลกเนาะและบัลลงดอร์ก็เช่นกันนะครับเปิดเผยผลโหวตนะครับเป็นนักข่าวนั่นแหละครับที่ผมชอบ2รางวัลนั้นก็คือเพราะว่าพวกเขาเปิดเผยผลโหวตเนาะว่าใครโหวตใครบ้างเปิดให้ดูหมดส่วนกับ Globe Soccer Award หรือดูไบดออะไรก็ตามครับเท่าที่ผมไปดูมานะครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยรางวัลนี้เนี่ยมันก็ได้เปรียบสิจัดหลังบัลลงดอร์กับ FIFA The Best ก็ส่องที่ว่าเฮ้ยรางวัลก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นดราม่าตรงไหนไม่ถูกใจแฟนบอลเราก็ทำให้ถูกใจแฟนบอลไปเลยนะครับแล้วแบบการโหวตนะครับดูปี 2021 ทีครับจ่ายเยอะได้โหวตเยอะอันนี้ก็จุดหนึ่งแล้วแล้วแบบแฟนๆโหวตกันมาใช่ไหมครับผ่านมาแล้วแล้วก็จะมีการโหวตจากคณะลูกขุนหรือผู้เชี่ยวชาญของทาง Globe Soccer Award อีกทีนะครับแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีใครบ้างนั่นแหละครับโดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าบัลลงดอร์กับ FIFA The Best ในช่วงหลังเนี่ยผลมันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนเนื่องจากเป็นเมสซี่ที่ได้เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือพวกเขาเปิดเผยผลโหวตเปิดเผยว่าใครโหวตใครบ้างและพวกเขาก็ยึดในกฎกติกาหลักการที่พวกเขาตั้งเอาไว้เนาะแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยึดเกินเนาะโดยเฉพาะในเคสของเลวันดอฟสกี้อ่ะจะทำให้สักลูกก็ไม่ได้แล้วต่อมากับรางวัล Globe Soccer Award ที่โรนัลโดพยายามจะดันขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายอย่างที่เอ๊นะแต่ที่แน่ๆครับเรื่องของคุณค่าความขลังเนี่ยบัลลงดอร์มาที่1ครับถัดมาก็ FIFA The Best นะครับแล้วก็ Globe Soccer Award มีนักเตะคนไหนไหมครับที่แบบโอ้ยความฝันฉันคืออยากจะได้ Globe Soccer Award อยากได้ดูไบดอร์ไม่มีใช่ไหมครับแต่กับบัลลงดอร์เนี่ยคนได้ก็น้ำตาไหลมาแล้วเนาะคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับกับที่ผมเนี่ยไปสำรวจมานะครับหลายๆคนก็ความคิดเห็นประมาณนี้แหละครับจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่เอามาแค่นี้พอคลิปยาวแล้วสุดท้ายนี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับแต่ละประเด็นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน